เห็นหลังแวบๆพี่โต อยู่ไหนอะปะ โธ่ พี่โตประภา
นอดขา
พอทีนะคุณ เธอรุนผู้ชายเถิดหน้า อย่าคิดเอาความโศภา พระหัวใจผู้ชาย คุณสวยคุณเด่น ใครเห็นเป็นต้องงมงาย อดรักคุณนั้นไม่ได้ ยอมตายแทบเบื้องบาทคุณ คุณค่าผู้ชาย ให้ตายมาแล้วมากล้น
ออกแรงหน่อย
ไม่พ้นไปได้สักคน หน้ามนช่างไม่การุณ อีกสักเท่าไร ถึงจะพอใจ ของคน ผู้ชายทั้งโลกคงมุนเสน่ห์ของคุณนั้นแรงเหลือเกิน หรือถือว่าสวยหรือถือว่ารวยสูงด้วยยศศักดิ์ วันหนึ่งถ้าปีกคงหัก แล้วคุณจะสิ้นคนสรรเสริญ สิ้นสาวคราใด ใครใครเขาก็คงเมิน
บีบไหล่บีบไหล่
แล้วคุณจะไรดินดานมัวหลงทางในคำป้อยอ คนคงภูมิใจ ที่ใครพากันรุมรักแต่แล้วก็ต้องอกหัก เพราะหลงรักคนนั้นหนอ หัวใจ ไม่รู้จักพอ ผลกรรมที่คุณนั้นก่อ สักวันเถิดหนอ คุณจะร้องไห้ วิตกอกเต้น สิ่งเห็นกับตา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นั่นน่ะมีการเอาไปดมพร้อม ปะโทษคักซะเนาะ
วิตกอกเต้น สิ่งเห็นกับตา น้ำตา นองหน้า ยืนนึก รู้สึกมันใส ใจ รู้สึกให้เจ็บลึกๆร้องราน อยากต่อยพี่โต สักที แต่สิ่งกลัววิ่งหนี ไม่ทัน
เอาเลยเอา
ด้วยความโกรธของเจ้าสิงห์ครับ
พี่โต
เลยตบไปบนใบหน้า
สิง
สิง
ของประภา
สิง
หัวเราะทำไม
โดนตบหน้าสั่นเลยเป็นไงล่ะ
ฮ่าฮ่า
ตลกมากใช่ไหม ไม่เคยเจอตบใช่ไหม
ก็ขำนิดเดียว โอ๊ย
ตบน้อยตบจริงเลยเมื่อกี้เฮ้ย
ไม่น่าหัวเราะเลย
ไม่ใส่ใจเลยโอ้
ขำอะไร
ลิเกไปเดิบเต็มตีน
เอาขำมึงโดนผู้หญิงตบ
ลิเกไปเดิบเต็มตีน
ขำมากไหม
กะขำมากไง
ขำมากใช่
เออ
ไหม
กรูโจตบทมเต็มตีน
อะไรวะ แค่กูหัวเราะมึงก็ตบกูเลยหากิน มึงใครขำกูกูตบแน่รอบนี้
ตบกันเองเหรอวะเนาะมือนี่
เอาเถอะ อ้าว มึงก็ขำเถอะ
อืม
ถึงคิวมึงแล้ว
ใคร
มึงไอ้เนี่ยต้องขำ
คำยังไงแล้วใครเอาเหล่ากูสุก
ไม่เอาซุกดอกมึงกินมดฉากพระ
ทำไม
เอาคนไหนขำนะมึงก็ต้องขำเถอะ
คำไม่เป็น
ไอ้หากินเอ้ย
ทำไม
เมื่อคืนเนี่ยมึงรู้ไหมกูไปนอนกับเมียมึง
อ้าว ไปนอนกับเมียกู
เออ
โอ้ยก็ดีเดี๋ยวมึงไม่บอกกูกูจะเปิดไฟให้
แอบลอยละวะนี่
เอ้าทำไมมันให้เมียมันฝีเดชแท้ มึงรู้ไหมพ่อใหญ่วัดอะถูกยังช่วยตบ
อ้าวทำไมมึงไม่ห้ามแกเหลา
ห้ามหาได้กูลาบ
นี่
เออ
หัวเราะไม่เปลี่ยนหัวเราะให้ดูเด้ง
เฮ้ย เอ๊ะมันยังไงเนี่ยไม่ใหญ่
มึงก็หัวเราะกูจะหัวเราะตามมึง
<laughs> เฮ้ยมึงก็พูดเป็นเล่นไป
หัวเราะยัง
เออ
หัวเราะแล้ว
ครับ นะคนไหนขำฉัน เดี๋ยวออกมาตีไม่ใหญ่
ฉากนี้นะครับเป็นฉากสโลนะฮะ หัวหน้าผู้นำทีมงานนะครับพระเอกธน้ำเนตรเสน่ห์ ลงทุนทุ่ม สองแสน สองหมื่น สองพัน และอีกสองบาท โอ้ย เฮ้ย เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้
เสียงยิงยิงยิง
ช่วง slow slow motion
เฮ้ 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 เย้ เฮ้ เจ้
โอ้
เย้ เย้
ไอช่วง slow
ยโอ้ย
เย้ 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 เฮ้